เวียดนามสุดหลอนชัชชุอรมา แล้วจะคว้าแชมป์ได้ยังไงเนี่ย การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรายการซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สนาม สอง เวียดนาม ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาทีมชาติไทยจำนวน สิบหก คน ดังนี้ outside hitter หัวเสา อัชราพรคงยศ ชัชชุอรโมกศรี ศศิภาพรเจนทรวิสูตร ดลพรสินโพ กติกาแก้วพิน opposite hitter หรือบอลหลัง ธนชาสุขสด พิมพิชยาก๊อกรัม middle blocker บอลเร็ว ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข วิมลรัตนพันธ์ กัญญารัตน์ขุนเมือง วรุณีกันรำ ลิเบโรลิเบโร เปียนุชแพ่นน้อย จีดาพานาหัวหนอง เซตเตอร์ พรพันธ์เกิดปราดยู นัทธุนิสาใจแสน manager ทีมเจ้าหน้าที่ สมชายดอนไพรยอด head coach ผู้ฝึกสอน เกียรติพงษ์รัชตะเคียงไกร assistant coach ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน พันอากาศเอกธีรศักดิ์นาคประสงค์ อรุมาสิทธิรักษ์ Strength and Conditioning Coach ผู้ฝึกสอนเขากาลิง เอกลักษณ์ปิติสา physiotherapist นักกายภาพบำบัด จุลีพรสุดชา ทีมด็อกเตอร์ แพทย์พันธการเอกนายแพทย์อนุวัฒน์วัลภาพันธ์ มีชื่อบุ๋มบิ๋มชัชชุอรมาแข่งด้วยสวยในแล้ว มีพิมพิชยา ทัดดาว อัธราพร สศิภาพร แค่นี้ก็ตบสนั่นพื้น ชัชชุอรมาแย่แน่เลย ติดตามชมติดตามเชียร์ตบสาวไทยด้วยนะครับ